สวัสดีค่ะ วันนี้มาเก็บเงาะนะคะ เป็นเงาะโรงเรียนค่ะ เอ้นี่และนี่เก็บได้แล้วส่วนหนึ่ง เป็นเงาะโรงเรียนนะคะ ไม่มีสารเคมีใดๆค่ะ ปลูกตามธรรมชาติไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ดูแลอะไรเลยนะคะ นี่ค่ะ เงาะโรงเรียนนะคะ เป็นเงาะที่พิษณุโลกค่ะ แย่ ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็พอใช้อยู่ เราจะเก็บเฉพาะลูกที่แดงๆก่อน ลูกที่ยังไม่ค่อยแดงเก็บก็จะรอให้มันแดงกว่านี้เข้ามาเก็บนะคะ ข้างบนนี้ด้วยโหมดเยอะมากเลย โอเคได้แล้วนะคะ เงาะโรงเรียน ไม่มีสารเคมีใดๆค่ะ ปลอดสารพิษ สามารถกัดกินได้เลยนะคะ อันนี้โดนแมลงเจาะแล้ว โอ้ย มดเยอะมาก เก็บได้แล้วไว้ในเป้นะคะ เขาเรียกว่าอะไร ในเป้ก็ได้เนาะ แล้วก็มาเก็บต่อค่ะ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เก็บอย่างนี้เลยแล้วกัน โอเค มดเยอะมาก แย่งมดกิน อันนี้ อันนี้ยังไม่ค่อยแดงเท่าไหร่ ยังไม่เก็บแล้วกัน แล้วก็ ข้างบนนี้สูงมาก เก็บไม่ได้นะคะ เดี๋ยวค่อยหาไม้มาเก็บมาสอย ไปเก็บอีกต้นหนึ่งก่อนดีกว่า ไปเลย ตรงนี้นะคะ ว้าว สองลูกนี้แดงแล้วเก็บเลย นี่ ยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่ มีแดงเยอะเลย เก็บทางไหนก่อนดี เก็บตรงนี้เนาะ อันนี้แดงแล้วเก็บได้ อันนี้เก็บเฉพาะลูกที่สุก โอเค นี้ด้วย เงาะโรงเรียนสวยๆค่ะ ปลอดสารพิษ สดๆเลยค่ะ เป็นเงาะที่พ่อปลูกไว้นะคะ แล้วลูกหลานก็ได้กิน ขอบคุณค่ะ มัน ไปเก็บที่เตี้ยๆก่อน ที่สูงต้องใช้สองมือ อันนี้เก็บได้หมดเลยค่ะ ไม่ค่อยจะถึงเท่าไหร่ ว้าว นี่ค่ะ แล้วก็ข้างบนจะเป็น เอ่อ ต้น อะไรนะ นึกชื่อไม่ออก ส้มโอค่ะ ดกมากเลยนะคะ นี่ค่ะ โห ลูกดกมาก อยู่ในดินเลย ส้มโอนะคะ ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรค่ะ ยังไม่ค่อยสุก ยังไม่ได้สุก มันยังเขียวๆอยู่ อีกไม่นานก็จะได้กินแล้วค่ะ ตรงนี้ดกมากเลยค่ะพี่น้อง ดกมากเลยค่ะ ส้มโอ ไปเก็บเงาะต่อ ว้าว สองลูกนี้เตี้ยมากเลย เก็บได้สบายเลยค่ะ นี่สวยมากเลย ได้เยอะแล้วนะคะ เสียงนกอะไรก็ไม่รู้ค่ะ อันนี้ด้วย อันนี้มาเก็บใต้ต้นเลยค่ะ เก็บไว้ที่ลูกสุกก่อน ว้าว อันนี้เน่าแล้ว ไอ้ข้างบนเก็บไม่ถึงนะคะ เดี๋ยวค่อยหาไม้มาสอยค่ะ เก็บที่เก็บได้ก่อน เก็บถึงก่อน นี่ค่ะ เงาะโรงเรียนนะคะ อยู่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ นี่ เราจะเก็บลูกที่แดงๆก่อนนะคะ อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยวเอาอันนี้ไปเก็บใน เอ๊ะก่อน นี่ค่ะ ได้เยอะแล้วนะคะ จะเก็บอีกนิดนึงค่ะ เก็บลูกที่แดงๆ แล้วลูกที่ยังไม่ค่อยสุกค่อยมาเก็บทีหลัง มีวัวด้วยนะคะ เพื่อนบ้านเขาเลี้ยงไว้ค่ะ เมื่อกี้ที่ร้องเสียงดังนะคะ ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่า ตรงนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ เราจะเลือกเก็บลูกที่สุกก่อนนะคะ ใบรู้สึกใบมันจะมีปัญหาแต่ไม่เป็นไร เรา เราโฟกัสที่ลูกค่ะ แย่สวยค่ะ อันนี้ก็เก็บได้ทั้งพวงเลย ถึงแม้ว่าจะมีแค่สามลูกก็ตาม อันนี้ด้วยค่ะ มีอยู่หนึ่งลูก นี่นะคะ จะเก็บแค่ที่สุกแล้ว มดเยอะจังเลย นี่เงาะโรงเรียน แค่นี้น่าจะพอแล้วค่ะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บใหม่ ได้แล้วนะคะ เราจะกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวค่อยมาเก็บใหม่ค่ะ เหลือที่สูงสูง อันนี้ปลูกไว้กินเฉยๆนะคะ ไม่ได้ปลูกไว้ขาย มีอยู่ประมาณ สี่ห้า ต้นค่ะ แล้วก็ที่บ้านก็ยังมีอีกนะคะ อันนี้เดินมาจากบ้านอีกประมาณ ร้อยสองร้อยเมตรค่ะ ข้างๆก็จะมีลำน้ำเล็กๆค่ะ เป็นน้ำธรรมชาติ โหต้นมะพร้าว อันนี้ต้นมะพร้าวนะคะ แล้วก็ต้นไผ่ นี่ต้นอะไรไม่รู้ค่ะ โอเคค่ะ ประมาณนี้ค่ะ นี่มีหล่นตามพื้นเยอะเลยค่ะ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง สองสามวันก็กินได้แล้วค่ะ แล้วก็ข้างบนนี้ด้วย ปีหน้าน่าจะดกกว่านี้ค่ะ ปีนี้แล้งนะคะ ก็เลยไม่ค่อยติดเท่าไหร่